ผมประทับใจมากคือบอกใครทำให้เราเจ็บแล้วมันจะเจ็บกว่าเราเป็นร้อยเท่า มึงก็ลองดูสิเขมร โอกาสสูงถ้าฮุนเซนเปิดศึกมา กูว่ามึงโดนบอมบ้านมึงแน่ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเที่ยวเนี้ยนะครับได้ใจโกเลย ได้ใจโกเลย กูว่ามึงเละ เละตุ้มเป๊ะแน่ โอ้ยท่านไม่ต้องกลัวครับข่าวที่ว่า รัฐบาลไทยจะเอาเงินไปสร้างบ้านให้เขมร ไม่ต้องกลัวครับใครขืนไปช่วยเขมรแม้แต่บาทเดียวนะ ใครไปช่วยเขมรแม้แต่บาทเดียวนะทัวร์ลงยับเลยก็แล้วกัน ทัวร์ลงยับเลยนะฮะ ตอนนี้มันญาติดีกับเขมรไม่ได้แล้วครับไปญาติดีกับเขมรไม่ได้เลยนะครับ ผมคิดว่ายาวนะฮะยาวยังอีกยาวนะครับ เรื่องจีนส่งอาวุธให้กับทางเขมรนั้น เพื่อจะมาทำสงครามกับไทยนี่ไม่ใช่หรอกครับเขา ฝึกร่วมกันเขาตกลงร่วมกันนะครับจีนเป็นประเทศใหญ่และหวังจะคบค้าสมาคมกับทางเขมร ก็ให้อาวุธไว้สำหรับป้องกันตัวนะครับป้องกันประเทศแต่ไอ้เขมรจังไรนี่ มันดันเอามา เกเรนะครับ เขมรนี่เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนแมงป่องครับ เขมรเนี่ยผมได้เรียกไอ้พวกแมงป่อง คือมันมีฤทธิ์เหมือนกันนะครับมันต่อยก็เจ็บเหมือนกันนะครับมันก็มี อาวุธมัน พวกอาก้า อาร์ พี จี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปืนคอ ปืนใหญ่อะมันก็มีบ้างนะครับ แต่ไปเจอ ประเทศไทยที่เขามีศักยภาพไม่ใช่แมงป่องนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นช้าง ประเทศไทยเป็นช้างนะครับ แมงป่องมาต่อยช้างมันก็เจ็บอาจจะเจ็บบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเจอช้างเข้าไปช้างตา เอฟ สิบหก ตากิฟเทนเข้าไปนี่ เฮ้ยและผมขอชื่นชมผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่นะ ผู้บัญชาการทหารอากาศชื่ออะไรชื่อไก่ใช่ไหมผอทอผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่เนี่ยนะครับผู้บัญชาการไก่เนี่ยนะครับ แม่ประทับใจ นะครับผมประทับใจนะ พอท่านรับตำแหน่งเนี่ยท่านพูดเลยว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาฉลองตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านลงตรวจเยี่ยมเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขมรมันบุกเนี่ย กองบินเนี่ยอันตรายนะมันจะใช้โดรนมาโจมตีเรานะ นะครับท่านไปตรวจกองบินนั้นกองบินนี้นะครับ แล้วคำพูดที่ทำให้ ผมประทับใจมากคือบอกใครทำให้เราเจ็บแล้วมันจะเจ็บกว่าเราเป็นร้อยเท่า มึงก็ลองดูสิเขมร กูว่าหนักกว่าผู้บัญชาการทหารอากาศคนเก่านะ คนเก่าเนี่ยอาจจะ ไปบอมมึงแบบเมตตาปราณีนะ แต่ผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่เนี่ยได้ใจเลย ได้ใจโก๋เลย ได้ใจโก๋เลย กูว่ามึงเละ เละตุ้มเป๊ะแน่ แล้วได้ผู้บัญชาการทหารอากาศวิสัยทัศน์แบบนี้ ผมคิดว่า โอกาสสูงที่จะบินไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซน โอกาสสูง ได้ผู้บัญชาการทหารอากาศที่เป็นนักรบแบบนี้ โอกาสสูงถ้าฮุนเซนเปิดศึกมา กูว่ามึงโดนบอมบ้านมึงแน่ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเที่ยวนี้นะครับ คนที่แล้วว่าแจ๋วแล้ว คนใหม่นี่แม่งโคตรแจ๋ว ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับชื่นชมนะครับ ชื่นชมนะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่นี่ก็ สายตา มองเขมรนี่กินเลือดกินเนื้อเลยนะ กินเลือดกินเนื้อเลยนะ ผู้บัญชาการแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่นะครับ ส่วนแม่ทัพภาคที่สองนะครับ พลตรีณัฐศรีอินทร์นี่ก็แจ๋ว ไปกินไปนอนกับลูกน้องเลย แม่นอยู่แนวหน้าในพลที่ระดับ เป็นผบ.พลเป็นรองแม่ทัพเป็นแม่ทัพแล้วไปอยู่แนวหน้าไปนอนสะพายเป้แบกปืนกับลูกน้องอย่างนี้หายาก นะครับพี่ชื่นชม พี่เรวัตชื่นชม นะครับชื่นชม โอ้ยท่านท่านอย่าไปวิตกกังวลเลยครับ ที่บอกว่า กองทัพอากาศมาเลจะบินไปช่วยเขมรไม่เป็นไปยากครับ เขาไม่เอาตีนมาแย่ แล้วครับ เขาไม่อยากเดือดร้อนด้วยแล้วครับมาเนี่ยนะครับ มันเป็นประธานอาเซียนไงไอ้ไอ้ไอ้มาเลเป็นประธานอาเซียนไงตัว นายกรัฐมนตรี มาเลก็จะโดนเขาขับไล่อยู่แล้วนะครับ เสื้อมีครับ ประเมินนะครับ หนึ่งมันดูท่าทีรัฐบาลก่อนรัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยบอกว่า ให้ทหารจัดการได้เลยเต็มที่โต้ตอบได้เต็มที่ สองเนี่ย มันดูผู้บัญชาการทหารอากาศ มันดูผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการทหารอากาศพูดแรงมากนะผู้บัญชาการทหารอากาศแม่ทัพไก่คนใหม่เนี่ย บอกว่าถ้ามันทำให้เราเจ็บเนี่ยมันจะต้องเจ็บกว่าร้อยเท่า นะครับ เดี๋ยวเตรียมพร้อมตลอดเวลาถึงขนาดท่านบอก ไม่มีเวลาที่จะมาฉลองตำแหน่ง ที่รับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ นี่พูดถึงเรื่องการรบการปะทะนะครับ ส่วนไอ้ม็อบ ชาวเขมร ที่หนองจานหนองยาแก้วนั่น เรื่องปกติครับงองแงงงองแงงอยู่อย่างนั้นนะฮะ วีรชัยบอกไอ้โปรติว่าแบ็คลิสนี่แม่ยายสั่งมากินแล้วปวดปวดขาหายจริงๆใช่ไหมอืม โอ้ย ถ้ามันไม่หายผมจะมากินทำไมแล้วนะครับ ผมไม่อยากไปกินยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดแล้วมันไปสะสมที่ตับ ยาพารา พาราเซตามอลนี่เขาห้ามกินเกินห้าวันนะฮะ ตอนนี้มันปวดตลอดอะ ผมไหล่ติด ไหล่ขวายกไม่ขึ้นเลย ไหล่ซ้ายติดปวด ขาปวดปวดหลังปวดมันเอวปวดมัน ตอนอายุประมาณ ห้าสิบนะฮะกินมาเป็นสิบปีส่วนปวดขานี่ปวดตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า